สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็จะมีพระซุ้มกอเก่าๆที่อยู่บนโอบนะมาให้ชมกัน 4-5 องค์ นะครับแห้งนะครับ บล็อกลึกนะฮะลึกๆหน่อย อันนี้ก็ แต่เนื้อจะแห้งแกลกเลยกิ้งกิ้งกิ้งเลยถ้าวางกับพื้นหินหรือพื้นอะไรเงี้ยฮะ จะแห้งมากๆเพราะว่าอันนี้อยู่ในโอบ นะครับ แล้วก็รอยตัดก็จะมีบางข้างหนาข้าง แต่ว่าพระกรอบซุ้มก็จะลึกหน่อยนะฮะเหมือนกับกุผู้ใหญ่เชื้อแต่ว่า มันเป็นคนละพิมพ์ นะครับ มันเป็นคนละพิมพ์กันหรือเปล่าไม่รู้ แต่อันนี้ก็จะลึกไม่มากแต่อันนั้นจะลึกมากกว่านะครับแต่อันนี้อยู่บนโอบเหมือนกัน นะเพราะพระจะแห้ง แห้งแล้วก็ไม่ค่อย เป็นเนื้อมะขามเปียก เพราะว่าเขาจะไม่โดนน้ำ พอไม่โดนน้ำเนี่ยโดนน้ำน้อยๆมันก็ไม่เป็น นะฮะพวกนี้ต้องแช่น้ำแช่ไปแช่มาแช่ไปแช่มาจนถึงจะเป็นเนื้อมะขามเปียกได้แต่อันเนี้ย น่าจะห่างน้ำหน่อย นะครับกรุทุ่งเศรษฐีแหละแต่ว่า น่าจะไม่ค่อยโดนน้ำก็เลยจะแห้งแก๊กเลย นะครับ เป็นดินเผานะฮะ เป็นดินเผาเนื้อคล้ายๆกับ หลังคากระเบื้อง หลังคากระเบื้องหลังคาโบสถ์นั่นแหละ คล้ายๆกัน แต่แกร่งนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับมีกระหนก สวยงาม ก็มีมาให้ชมกัน 4-5 องค์นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าชอบนะครับก็โทรเข้ามาติดต่อเข้ามาคุยกัน นะครับ ทั้ง FC ผู้ติดตามแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาคุยได้เลย จะมีมาให้เลือกกัน 4-5 องค์นะฮะสวยๆ กรุทุ่งเศรษฐีแต่อันนี้มันอยู่ข้างล่างอยู่ในโอบนะครับสวยงาม นะครับก็ลองดูถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ